สวัสดี เพราะเหตุใด พระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสว่า ขันติทีรัสสรังกโร ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ เมื่อพระองค์ทรงตรัสเช่นนี้ ตรงกันข้าม เมื่อใครไม่มีความอดทนก็ไม่ใช่นักปราชญ์ แต่ว่าผู้ที่มีความอดทนก็กลายเป็นนักปราชญ์ การอดทนนั้นมีอะไรบ้าง มีสามประการ คือการอดทนต่อความลำบาก อดทนต่อความตรากตรำ อดทนต่อความเจ็บใจ เราจะมีอยู่สามอย่าง อดทนต่อความลำบาก ในเมื่อบุคคลบางคนได้บวชเข้ามาแล้ว ในพระพุทธศาสนา มันก็ต้องมีข้อกฎ มีระเบียบ มีสิ่งต่างๆ ที่จะต้องให้ทำ ถ้าหากว่าไม่อดทน ก็พากันล่วงละเมิด เมื่อล่วงละเมิดจากศีล เมื่อเมื่อล่วงละเมิดจากศีลที่ตนได้บวชเข้ามาแล้ว มันก็ต้องมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด หรือว่าศีลสิบเป็นสามเณร อย่างนี้ เมื่อล่วงละเมิด เขาก็เรียกว่าพระองค์นั้นเป็นอลัชชี คือความไม่ละอายแก่บาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ไม่มีความละอาย ที่จริงแล้วนั้น ผู้ที่เป็นสมณะจะต้องมีความอดทน แม้ว่ามันจะต้องผิดประเพณี แม้ว่าจะผิดอะไรสักอย่าง ที่เราเคยกระทำมา มันก็ต้องแก้ไข นี่คือเรียกว่าอดทนต่อความลำบาก จะลำบากสักเท่าไหร่ก็ทำไป ส่วนฆราวาสที่จะทำกิจการงาน ต่างๆนั้น ก็จะต้องอดทนต่อความลำบาก เป็นชาวไร่ชาวนาก็ต้องฆ่าต้องไถ เป็นข้าราชการก็ต้องไปทำงาน แต่เช้าจนค่ำ หรือจะเป็นผู้ปกครองประเทศ ก็จะต้องมีความรับผิดชอบนานับประการ จะต้องมีผู้ที่ ยกย่องสรรเสริญ จะต้องมีบุคคลผู้ที่จะนินทา ทั้งยกย่องก็มีทั้งนินทาก็มี เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าไม่เกิด ไม่มีความอดทน ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินงาน ที่ตนรับผิดชอบไปได้ ทีนี้ มาพูดกันตรงกันข้ามนะว่า คนที่มีความอดทน เมื่ออดทนแล้ว ก็ผ่านงานไปได้ เป็นพระภิกษุที่ได้บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา ก็มีความเรียบร้อย ก็มันน่าชื่นชมน่าศรัทธา อย่างนี้เป็นต้น หรือเป็นฆราวาสแม้มันจะลำบากก็คิดถึงว่าชีวิตเราจะต้องอยู่ด้วยงานเหล่านี้ เราก็จะต้องทำให้สำเร็จลุล่วงไป หรือว่า ผู้ที่รับราชการต่างๆ ก็มีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่อันนั้นด้วยความอุตสาหะด้วยความอดทน หรือผู้ปกครองประเทศ จะต้องเป็นผู้ที่มีความอดทนว่า แล้วก็เมื่ออดทนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วการงานก็ผ่านพ้นไปก็ความสำเร็จ เมื่อความสำเร็จเกิดขึ้น เราก็ได้ชื่อใหม่ว่าเป็นนักปราชญ์ ใครเป็นคนตั้งพระพุทธเจ้าเป็นคนตั้ง ท่านเป็นผู้ที่มีความดีความงามต่างๆเหล่านั้น นี่เรียกว่าอดทนต่อความลำบากและมันก็เป็นเครื่องประดับ เพราะว่าพระองค์ตรัสว่าขันติทีรสรังกโร คือว่าความอดทนนั้น เป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ ผู้ที่ไม่มีความอดทนนั้นไม่ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ เมื่อไม่ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์แล้วผลออกมายังไง ผลออกมาก็ทุลักทุเล จะเป็นพระเป็นเณรก็ทุลักทุเล จะเป็นฆราวาสก็ทุลักทุเล อย่างนี้เป็นต้น นี่นี่คือข้อที่หนึ่งที่ว่า มีความอดทนต่อความลำบาก อดทนต่อความตรากตรำ คนเรานั้น เราจะต้องทำอะไรต่างๆนี่ไม่ใช่ทำวันเดียว เราจะต้อง ทำไปหลายวัน อย่างคนที่เขารับราชการเนี่ยก็ต้องกว่าจะปลดเกษียณ หรือคนที่ทำนาเนี่ยก็ทำไปจนกว่าจะแก่ หรือคนที่บวชในพุทธศาสนาเนี่ยก็บวชไปจนกระทั่งสุดอายุหรืออะไรอย่างนั้น นี่ เมื่อมันเป็นเช่นนั้น ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันก็จะต้องมีมารเข้ามาผจญ ทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างทางหน้าบ้างทางหลังบ้าง มันก็จะเข้ามาผจญเราละ ในเมื่อเวลาเรายังไม่บวชนั่นนะมันยังไม่ผจญหรอก เอ่อ เพราะว่ามันมันยังอยู่ห่างๆ พอเวลาบวชขึ้นแล้วมันก็ผจญละ นี่เราจะผ่านพ้นหรือไม่ นี่อยู่ที่ความกรากกรำ เพราะว่าวันหนึ่งสองวันเดือนหนึ่งสองเดือนปีหนึ่งสองปีแล้วก็หลายปีด้วย มันก็ต้องกรากกรำกันเรื่อยไป เราจะเป็น ฆราวาสผู้ที่ทำงานต่างๆ ตั้งบริษัทห้างร้านก็ไม่ใช่ว่าตั้งวันเดียว ต้องตั้งหลายวัน กรากกรำกันไปจนกว่าจะบริษัทจะเจริญ แต่ก่อนหลวงพ่อ เห็นบริษัทมาม่าที่เขาทำกันเป็นอาหาร เลิศชนิดหนึ่งของคนไทย โรง นิดเดียว โรงงานนิดเดียว เขาก็กรากกรำมาตั้งแต่นี่ ไม่รู้กี่สิบปีแล้วจนอายุ ของหลวงพ่อเท่านี้แล้ว มาม่าก็ยังอยู่ อย่างเนี้ย แล้วนั่นคืออะไร คือความอดทนต่อความกรากกรำ หนึ่งปีกรากกรำสองปีกรากกรำสามปีกรากกรำสิบปียี่สิบปีก็กรากกรำ เนี่ยกรากกรำทำมันก็จะต้องสำเร็จออกมาโอ้ยไปที่ไหนคนก็รับประทานกันทั่วโลกอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เป็นเหตุ ให้ ความ อดทนต่อความกรากกรำนั้น ผู้ที่เป็นเจ้าของก็เลยกลายเป็นนักปราชญ์ เขาเรียกว่านักปราชญ์อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ไอ้ความกรากกรำเนี่ยมันมากกว่าความลำบาก ความลำบากก็คงจะลำบาก แต่ว่าความกรากกรำนี่มันต้องทำไปเรื่อยๆ อันนี้อย่างเราที่เราพากันอดทนกันเนี่ย คำว่าอดทนต่อความ กรากกรำนี่มันต้องเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ใช่ว่ามาขยันวันเดียวแล้วพรุ่งนี้ก็เลิกขยันกัน หรือไม่ใช่ว่า ทำพอแลกหน้าเขาเรียกว่าทำแลกหน้า ไอ้เนี่ยมันก็เป็นภาษาอะไรหลวงพ่อก็จำได้ว่ามันแลกหน้าก็คือการทำเพื่อเอาหน้าเท่านั้น มันก็ไม่ได้ บางที มี พระบางองค์อย่างเนี้ย ไปนั่งพอเวลารถไฟมาแล้ว ขึ้นมานั่งสมาธิเฉย พอรถไฟ ไปแล้วเลิกนั่งสมาธินั่งสมาธิเพื่อจะให้รถไฟคนที่นั่งรถไฟมาเห็น ก็เท่านั้นมันก็ไม่ได้สำเร็จอะไร มันเป็นเช่นนั้น ทีนี้เอากันว่าถึงว่าข้อที่สาม ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่า ไม่สำคัญ อดทนต่อความเจ็บใจ ความเจ็บใจเนี่ยคือว่าความนินทาโลกธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่ามันเป็นโลกธรรม มันเขาก็จะต้องว่า โอ้สรรเสริญว่าเราดีอย่างนั้น อีกไม่กี่วันก็นินทาว่าเราแก้อย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เป็นเรื่องกระทบกระเทือนทางใจ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ บางทีก็ ถูกด่าอย่างนั้นบ้างถูกว่าอย่างนี้บ้าง เพราะว่าคนที่ด่าคนที่ว่าเขารู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อรู้เท่าไม่ถึงการก็ว่าไปอย่างนี้ทั้งทั้งที่เขาก็ทำดีอยู่ ข้าราชการพวกนั้นเขาก็ทำดีอยู่ แต่ที่นี้เราก็มองไปอีกแง่หนึ่งว่ามันไม่ดี คนนี้ก็ทำท่านั้น แล้วก็ เป็นต้นเหตุของการที่จะต้อง ต่อสู้กับ ความเจ็บใจ เมื่อเขาว่ามาแต่ว่าเรามีเหตุผล บางคนบอกว่าได้เลื่อนยศไม่ได้เลื่อนยศอะไรก็ยุ่งกันใหญ่ แล้วก็ ทำความเจ็บใจให้เกิดขึ้น คนนี้ก้าวหน้าไปหาข้ามหัวข้ามเท้าอะไรต่างๆก็พูดกันไป พูดกันไปพูดกันมาก็เกิดความเจ็บใจเมื่อเจ็บใจแล้วก็เกิดความผูกพยาบาทเมื่อผูกพยาบาทแล้วมันก็ต้องอาฆาตเมื่ออาฆาตแล้วมันก็ต้องจองเวร อย่างนี้แหละ จะเป็นฆราวาสก็จองเวรกันจะเป็นพระเจ้าก็จองเวรกัน จะเป็นผู้นำอะไรต่างๆนี่ก็จองเวรกัน นี่จองเวรอันนี้ก็เรียกว่า จะต้องอดทนถ้าไม่อดทนแล้ว มันไปไม่รอด ประเทศก็ไปไม่รอดข้าราชการก็ไปไม่รอดชาวนาก็ไปไม่รอด พระเจ้าพระสงฆ์ก็ไปไม่รอด เพราะว่าอดทนไม่เป็น ทำไมพวกนี้จะมากล่าวล่วงเกินข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ผู้โตแล้ว จะมาข้ามหูข้ามหัวกันไปได้ยังไง อย่างเนี้ย แล้วก็ พอเขา ทำอะไรไม่ถูกใจ ก็เลยอาฆาตพยาบาทว่า พวกนี้มันมาจากไหน ตัวเล็กตัวน้อยมา ทำให้เรา เกิดความลำบากใจมาพูดข้ามหัวข้ามหูอะไรกันไปอย่างที่เขาว่ากัน เพราะฉะนั้น ความอดทนทั้งสามประการนี้จึงเป็นความอดทนที่ ทำให้คนเป็นนักปราชญ์จริงๆผ่านพ้นจาก ความ อดทนด้วยความที่เขาจะ มาทำให้เราเสียใจน้อยใจไม่ต้องผูกพยาบาทไม่ต้องอาฆาตไม่ต้องจองเวรตั้งจิตใจให้เป็นพรหมวิหาร มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ตัวของตนแล้ว ก็สามารถที่จะนำเขาว่าการที่เรามีชีวิตนี่เหมือนกันก็เราลงเรือ เมื่อลงเรือแล้วก็พายไปมันก็จะต้องไปถึงจุดที่หมายคือเรียกว่า จุด จุดที่หมายปลายทาง เมื่อจะผ่านไปนั้นมันต้องผ่านคลื่นลมอ่ะ ถ้าไม่ผ่านคลื่นลมมันก็ไม่ใช่เรือ เมื่อผ่านคลื่นลม ชีวิตของคนเราก็ต้องผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้น อดทนต่อความลำบากอดทนต่อความกรากตรำอดทนต่อความเจ็บใจ เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์เมื่อเราสำเร็จการอดทนเหล่านี้เราก็กลายเป็นนักปราชญ์สวัสดี
สาธุ